โอ้โห โอเค ผมลองเปิด Ray Tracing ดูนะ แต่ว่าไม่ได้เปิดสุดหรอก เอาแค่บางอย่างนะ เพราะว่า frame rate มันจะร่วง คอมผมไม่ได้แรงขนาดนั้น สวัสดีคุณผู้ชมครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Cyberpunk 2077 นะครับ part ที่ 2 ละ <coughs> เอาไปต่อกันเลย quest ก็คือ กลับบ้าน เพิ่งตื่นเลยเนี่ย
Bug.
รีบเล่นนะ เดี๋ยวไปทำธุระ
Forgot earlier. A runner I know has something you could probably use.
ฉันลืมไปเลยว่า runner ที่ฉันรู้จักมีบาง อย่าง
Sending you her deets.
กำลังส่งรายละเอียดให้ ไหน
And our second guest is Karina Lee, host of the Chip In program, which promotes the use of cybernetic implants. How's life treating you, beautiful?
นะเอาเมื่อกี้กูกดนั่งอยู่เหรอขอโทษ สวัสดีครับ
I'm not in the mood. Can you give me a break?
ฉันมีอารมณ์ใช่ไหมฉันโอเค ไม่มีอารมณ์ใช่ไหมมึง
I don't. No.
Oh, stupid gate's busted again. Third time.
CQC อะไรเนี่ยเท่เอาเลย
Paid to get it fixed the last two.
Can you just fuck off already?
Gotta be some kind of scam.
Gonna have a word with this super.
I knew it! I knew it!
Oh, yeah.
โคตรเท่ เดินวิ่งได้โดยที่ไม่ต้องวิ่ง งงไหม มาเป็นของวีนะ อะไรเนี่ย ตรวจสอบ ว้าว อาวุธเยอะว่ะ อะไรครับเนี่ย เฮ้ย มีปืนกลด้วยเหรอ เฮ้ย เรามาใช้ยังไงอ่ะ อันนี้น่าจะเป็นของคลังเรา มีชุดด้วยเหรอ เฮ้ยโคตรเท่ เอามา มีมีดดาบกับมีด งั้นเอาอะไรดีอะ เอามีดแล้วกันนะ ดาบอะไรเถอะทะ เอามาแม่งสองอย่างเลย ระเบิดด้วยมา เอาให้หมดนั่นแหละ เอาให้หมด ใส่ได้200 มี59เอง แล้ว มันใส่ยังไงล่ะครับ ไฟ คือเวลาเราเก็บอะไรทุกอย่างมันจะเข้าตัวไม่ใช่เหรอ ไหนดูสิ ปรับ Ray Tracing แล้วเป็นไง ว้าว ภาพแม่งเบลอจัดๆทำไมภาพเบลออะ ปิดไป โอเค ชัดขึ้นหน่อยไหม ชัดขึ้นนิดนึง มีเล่นเลยมองอย่างประหลาดใจคืออะไรวะ หืม นี่ประหลาดใจแล้วเหรอครับ ไร้สาระดีวะ มานอนกันดีกว่า หมอนมีไม่นอนว่าไอเวน กูจะปรับรูปปรับนี่เสียเวลาชิบหาย โหองค์ที่หนึ่งอยู่สักขอบจอเลยนะพี่ เริ่มเปิดพัดลมร้อนจังเลย
Oh, V.
วี
You get any sleep?
ในนอนบ้างยัง
No matter.
ช่างมันเถอะได้เวลาตื่นละ
Think I might have caught something.
ฉันคิดว่าฉันติด ไวรัสอะไรมาตอนที่ต่อเข้ากับร่างไบโอ
I jacked into that corpo's biomon.
มอน
I know,
ของผู้บริษัทนั่นไม่รู้สิ
neurovirus or...
นิวเวลัสมั้ง
Need to see Vic. Let him tell me what's got my head reeling and my stomach churning.
ต้องไปถามวิ กดูเขาต้องบอกว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับท้องฉัน
Let me take you.
<laughs> โอเคให้ฉันพาไปนะ
Ride.
เอารถนายมาด้วย
Throw on some threads, meet me downstairs.
หาอะไรใส่แล้ว ลงไปเจอฉันข้างล่าง กูก็ไม่ได้ถอดอะไรซะหน่อยนี่ เฮ้ยอาบน้ำ นี่อาบทั้งๆที่ใส่เสื้อเลยเหรอ กดน้ำ กดเพื่ออะไรครับ ปิดไป เราไม่ต้องคือมันไม่มีเปลี่ยนชุดให้อะ ผมอยากเปลี่ยนชุดจังเลย แล้วมันกดใส่ยังไงอะผมไม่รู้ว่ามันกดใส่ยังไง ไม่รู้ว่ะแล้วตอนนี้เป็นไงเดี๋ยวขอดูหน้าหน่อยสิ โอ้โหแต่งตัว เก๋จัดๆเปลี่ยนไม่ได้นะตอนเนี้ยเดี๋ยวมันก็คงให้เปลี่ยนมั้ง อะไรอีกอะ
Hey V,
วี
Regina Jones here.
นี่จีน่า จอนนะ
If you're looking for work in Watson, give me a call.
นายกำลังมองหาที่วัตสันโทรหาใช่ไหม
How'd you find me? How'd you even know my name?
หาฉันเจอได้ยัง ไง
I know where to gather my intel.
แล้วรู้ชื่อฉันได้ไง
Could even call me a collector.
ฉันเป็นนักข่าวนะ
Later, V.
Well,
เจอกันนะวี
could you save it?
เรียกว่านักข่าวเองได้เลยเขาว่า
Too bad.
ไปตรง นู้น
You can get a new one. You see, that's how it is.
No.
Hey, yo, V.
วีสักยกไหม
How about a round or two? What do you say? How you like my new punching bag? Just gave me a next-gen ass whooping, <laughs> he did.
กระสอบทราย next gen วะ
Curious to see how he handles the likes of V. So how about it?
เอาดิ
Let's do this.
Light on your feet. Keep that head moving.
ขยับหัวเข้าไว้ มา กระสอบทรายเดินได้ เ
You got one hell of a punch there, champ. Ever thought of monetizing it?
อ้าแล้วมึงมา เดินขวางทำไม
I can arrange a fight or two.
เนี่ย
What do you say?
เอ้าตายแล้วเหรอเร็วจัง มีอะไรขายบ้าง
What have you got for sale?
Only top shelf gear.
โอ้ นี่มันไอกระบองของพวกทหารนี่ โอ้ยมีดนี่โคตรเท่งั้นกูขายมีดกูไปได้ไหม
You mentioned something about fighting.
นายพูดถึงอะไรสักอย่างเกี่ยวกับการชกหรือเปล่า
I've seen you landing blows in the ring.
ก็ ฉันเห็นนายชกเอาชกเอาบน เวที
You've got sharp instinct, good edge.
นายมี สัญชาตญาณที่เฉียบแหลม
You can go far,
สามารถไปได้ไกล โดยเฉพาะ
especially if you get chipped.
ถ้านายใส่ชิป
These fights,
มวยแบบนี้
let's just say they aren't legal,
มันไม่ถูกกฎหมายนะแต่
but
ได้เงินเยอะดี
very lucrative.
Yeah, lucrative for who?
เงินเยอะสำหรับ ใคร
You or me?
นายหรือฉัน
Both of us.
ก็ทั้งคู่
I get a small percentage of the total money, you know, as your agent.
ฉันได้ เปอร์เซ็นต์เล็กน้อย จาก รางวัลทั้งหมดในฐานะเอเจ นต์
You get the rest.
ส่วนนายก็เอาที่เหลือไป ก็แ ฟร์ดี
Sounds fair.
It's like I said,
ก็อย่างที่บอก
good instinct.
สัญชาตญาณนายดี
Fights happen in different parts of the city.
มี การจัดการไฟใน แต่ละที่ ของเมือง
You choose where you want to go, put down your eddies, and start swinging.
นายต้องเลือก ว่าอยากจะไปที่ไหนลงเงินและ เริ่มชกได้
You win, you take home the pot.
ถ้าชนะก็เอาเงินก้อนไป เลย
Manage to drop every last one of them,
ถ้าชนะทุกคนนายก็จะมี โอกาสไปแข่ง
you get a chance to fight in the grand finale.
รอบ grand final เข้าใจ นะ
That all clear?
Crystal.
โอเค เคลียร์
Good. Oh, except you won't be setting foot outside of Watson.
ดีอ๋อ นายออกไปนอกวัดสันไม่ได้นะ
Not yet.
ยังก่อน แต่นายสามารถเริ่มที่คาบุกิได้
Start Kabuki. I believe in you, V.
ฉันเชื่อในตัวนายนะวี
Time to show this city
ได้เวลา แสดงให้เมืองนี้เห็น แล้วว่านายแน่แค่ไหน
what you're made of.
เอาวะ มีนักมวยด้วย <laughs> แต่รู้สึกว่า อ๋อ quest เสริม มันบอกว่ายังออกคาบุกิไม่ได้แสดงว่า map ยังไม่เปิด แม่งมีการบอกกันนะ
Oh, watch it.
<laughs> กูจะเก็บของ
You'll swallow a fly.
โอเคปะ
Sweet Colt 45's waiting for its daddy.
เฮ้ย
Purrs after every shot now.
เรียกพี่เหรอน้อง มีใครพูดว่าวีหรือเปล่า เรียกผมว่าหวีนะ
Let's have a look.
หวี อ๋อ ขายที่นี่ ขายปืนที่นี่ ทำไมกูต้องกดตัวเจวะ กูไม่เข้าใจจริงๆเชียว มี กูซื้อมา อันนี้มา บอกเก็บเสียง โอเค ตังค์ไม่พอละ ตังค์ไม่พอไม่เป็นไร ใจมาก มันแต่งปืนยังไงวะเนี่ย
I do in a whole month.
แล้ว quest เราอยู่ไหนเนี่ย เอา quest เราอยู่นี่นี่หว่า จุด45ของนายกำลังรอป้าป๋าอยู่นะ
Let's have a look.
อ๋อ quest เราอยู่นี่เหรอ เนี่ยเหรอ จุด45ป่ะ ชื่ออะไรเนี่ย อันนี้จุดเนี่ย quest ปืน quest งั้นอันนี้คืนไป เออไว้ก่อนก็ได้ เรื่องมากจังวะ คุณเพิ่งได้รับ item iconic พร้อมกับชุดสูทของชุดสูทการ craft นะครับ คุณสามารถใช้สิ่งเหล่านี้ได้การ craft item ในเวอร์ชันที่คุณภาพดีกว่าได้ เมื่อ craft item iconic เวอร์ชันใหม่แล้ว item เดิมจะถูกทำลาย
Thanks a lot.
ขอบใจ ครับไงอะไม่บอกหน่อยเหรอ ไม่บอกการค้าพวกจะรู้ไหมเนี่ย ไปที่ทางเข้าบริการทางเข้า โอ้ยเฮียประตูรีบปิดนะกูชิบหาย โอ้ย อ๋อไอเวน โฆษณาเหรอ เดี๋ยวอย่าไปนะอย่าไปไหนวะ ใครพูดอ่ะ โอ้เราจะได้ไป Open World แล้วครับคุณผู้ชมครับผม ไปพบกับแจ็คกี้ แจ็คกี้ แจ็คกี้คาน มองหน้าอีกมีเรื่องไอ้น้อง เอาคุณรู้มึงโทษโทษโทษ ไปอีกไปอีก ว้าว อะไรเนี่ย ภารกิจการสแกนของ NCPD นะครับก็คือตำรวจนั่นแหละตำรวจจะจ้างให้คุณจัดการอาชญากรรม งาน Fixer จะติดต่อคุณเมื่อคุณเข้าไปถึงพื้นที่ Fixer คนกลางเหล่านี้จะแจ้งงานในพื้นที่ที่ทำได้อ๋อคือตามนี้นะ คุณตำรวจครับมีงานให้ผมช่วยไหมครับ
Eh.
Well, yo, the hell you think you doing, Joe?
อ้าวชิบหายอยู่ๆก็เดือดเฉยอะไรวะนะ
Man of the hour. <laughs> Sheesh.
อะไรวะน่ะ
Took you long enough. Worked up an appetite just waiting.
เอ้าเมื่อกี้มึงหันมาทางนั้นไม่ใช่เหรอ
Sit down, let me finish this.
นั่งลงแล้วกินให้หมดก่อน
Then we could drop in on Senor Vector.
จากนั้นเราค่อยแวะไปหาเวกเตอร์กัน
Mentioned something about a surprise yesterday.
พูดถึงเซอร์ไพรส์ของเมื่อวาน
Am I remembering right or
นี่จำได้แม่นหรือ ว่าสมองเลอะเลือนแล้วเนี่ย
just had a brain
Probably both, because you usually forget shit.
ถูกทั้งคู่เพราะนายชอบหลงลืมตลอด
But it just so happens, I think I might have bagged us a sweet-ass J.O.B.
ใช่ ถ้ามันเกิด ขึ้นอีก ฉันอาจจะ มาของานง่ายๆนะ
Go on.
งานง่ายๆ
I mean, maybe it's not as big as that.
แต่ ว่าอาจจะไม่ใช่งานใหญ่ขนาด นั้นแต่งาน
Just that it's fronted by a little-known someone named Dexter Deshawn.
นี้คน คุมคือเด็ก เวเชอร์ ชื่อดัง
Only the top fixer in Night fucking City.
เฟกเกอร์ตัวท็อปเพียงคนเดียวในไนท์ ซิตี้แห่งนี้
Badass black Jesus of the afterlife.
เทพผิวมืดตูดกระมังแห่งอาฟเตอร์ไลท์พร้อมขึ้นเฮียอะไรวะเนี่ย
300 pounds of partly gold-plated
พร้อมขึ้นส่วนทองคำหนักกว่า300ปอนด์ เด็กเจนกลับมาแล้วเหรอ
Thought Dex bounced out of the ring
นึกว่าเด็ก ซ์ออกจากวงการเมื่อ 2-3 ปี
Messed with the nasty crew in Pacifica.
ก่อนแล้ว เพราะไปยุ่ง กับลูก
Things got ugly.
เรือ
Mm-hmm. Gang wars 2 years back.
ก็สงครามแก๊งเมื่อ2 ปีก่อนไง บางทีเด็กซ์อาจจะเสียสติเกินไป
Somehow Dex got caught up in the craziness. There's a lot of bodies lying in the streets by the time the shooting stopped.
มีศพ กองอยู่บนถนน เต็ม เลยตอนที่ยิงกัน
Yeah, Dex got lucky though.
เด็กก็โชคดี นะเขาหา
Managed to slip under the radar till tempers cooled.
ทางซ่อน ตัว จาก
Took a while,
เรดาร์จนเหตุการณ์สงบใช้เวลาอยู่พัก
but
หนึ่งแต่ก็กลับมา
he's made one hell of a comeback.
ได้อย่างงดงาม นี่แหละแจ็ค
This is it, Jack.
กี้วันหยุดของเรา
Our break. Dex needs friends, needs us.
เด็กซ์ ต้องการเพื่อน
We can use them.
เขาต้องการเรา
Amen, I say.
ใช่แล้วไอ้หนู
It's a win-win.
มีแต่ได้กับได้ งานนี้ทำอะไรกัน เนี่ย
So what's the gig? We meant to come out in one piece?
จะรอ
Our Lord and Savior wants to tell you everything himself,
ผู้กอบกู้คนนี้ของเราอยากเล่าทุกอย่างให้นายฟัง
face to face. No pressure, but
ด้วยตัวเอง ไม่ได้กดดันนะ
this whole deal is riding on you now, I say.
แต่ตอนนี้ตกลงกันขึ้นอยู่กับนายแล้ว ไอ้หนู เดี๋ยวทำไมต้องฉัน
Why do I gotta go?
ทำไมต้องเป็นฉันด้วย
You and T-Bug draw straws without me?
นายกับทีบัคตกลงกัน ได้ไหมไม่ได้เหรอ
T-Bug and Dex go way back.
ทีบัค
My face is yesterday's news.
กับเด็กซ์รู้จักกันมานานแล้ว และหน้า
Dex says he needs to check you.
ฉันก็ได้ลงข่าวเมื่อวานด้วย
Look, V, it's his job, his rules.
ฟัง นะวีงานของเขากฎของ เขา
I can't blame him for taking a personal approach.
จะมาโทษว่าเขาใช้วิธีของเขาเองไม่ได้
And it ain't as bad as you think, okay?
มันไม่ได้เลวร้ายอย่างที่นายคิดหรอกนะเชื่อฉันสิ
Trust me.
Guess I got no choice then.
แต่ว่าฉันคงไม่มีทางเลือกสินะ
Dex is a real deal when it comes to fixers.
เด็กซ์นี่แหละตัวจริงเรื่อง fixer อย่าเข้าใจผิดนะ
Don't get me wrong. Don't got nothing against the Padre or Wakako, but
ฉันไม่ชอบหน้าพวก ปราเดหรือว่าวาคาโกะ แต่เด็กซ์น่ะอยู่คนละชั้นเลยพอเข้าใจนะ ไม่เข้าใจ
Not really, no.
มันคุยเรื่องอะไรกัน
Always the same story.
เรื่องเดิมๆนั่นแหละ
You land on fresh turf,
พอมาถิ่นใหม่ fixer เจ้าถิ่น
local fixer waves his dick around, but
ก็เอาแต่อวดเบ่ง
he's smiling,
แต่เขาก็ยัง ยิ้ม
saying you'll be up to your neck in gigs and eddies.
ยังบอกว่านายจะได้จมกองเงินกองงาน
Still,
แต่ จริงๆ
all you are is another name in their little black book.
นาย ก็เป็นแค่ ชื่อหนึ่ง ในสมุด
Nifty tool for getting them a fat slice of whatever half-baked shit pie their client put on the table.
ปก ดำ ของพวกนั้น เป็นเครื่อง มือใกล้มือสำหรับการตัดแบ่ง
Sure, you crack jokes over drinks.
ใช่ เรา อาจจะแซวขำขัน กันตอนดื่ม
In the end,
แต่สุดท้าย
it's biz.
มันก็คือธุรกิจ เขาทำอะไรวะน่ะ
Gracias a Dios. Estoy lleno.
อิ่ม
Brought your wheels.
ฉันเอารถมาแล้ว
Gave them to my guy yesterday to smooth over the dents after our
เมื่อวานส่งรถ ให้คนอื่นดูแล หลังจากที่เราไปชนกับพวกกราฟมา
tussle with the scabs.
สกาฟ
Thanks, Jack.
ขอบใจแจ็ค
Much appreciated.
ช่วยได้มาก อะไรอ่ะ คุณสามารถเรียกยานพาหนะที่ใช้อยู่มาตำแหน่งปัจจุบันได้ด้วยการกด V
Some top-notch work Miguel did.
ฝีมือมิเกลเนี่ยสุดยอด เลย
Rides like it looks.
ยังกับเพิ่งถอยมาจาก โรงงานเลยแหละ
Factory new.
We'll see about that.
เออ เดี๋ยวก็รู้
So we rolling or what?
เราจะไปได้หรือยัง ไปดิ
Let's feel this factory new ride.
แล้วเขาตามกลิ่นรถใหม่หน่อย แต่ชุดกูอะแม่งเอ้ย อยากเปลี่ยนชุดอะ โอ้ นี่รถเหรอ ไม่ค่อยเป็นอย่างที่ฝันไว้เลยนะ
First stop, Ripperdoc
ป้ายแรก ริป เตอร์
and Holmes. Easy on the gas, huh?
เป็นยากขับเบาๆหน่อยได้ไหม ฉันเพิ่งกินอิ่มๆมานะ
I just ate.
กูเพิ่งยังไม่ได้ขับเลยเวน เฮ้ย กด B ได้
I was supposed to stop by Vic's anyhow.
ปะไม่ใช่ B กดอะไรอะ
I got a date. Me and Misty.
กด อันนี้ไงสลับมุมกล้อง
Don't say.
โอเค
She's so sweet.
เธอน่ารักมาก โดนใจเต็มๆเลย
Really gets me, you know?
รู้ไหม โอ้ย ขับค่อนข้างง่ายนะเนี่ย แม่งทำขับรถมาง่ายจัด นึกว่าขับเป็นในขี่ม้าสิ sorry แล้วทำไมคนมัน warp หายไปเอา เมื่อคุณทำสิ่งผิดกฎหมายเช่นการขโมยรถหรือการทำร้ายประชาชน NPCD จะตั้งค่าหัวคุณ ตำรวจจะส่งหน่วยลาดตระเวนมายังก็คือติดดาวนั่นแหละ
Killers.
อะไรมันบั๊กที่อะไรขนาดนั้นเฮ้ยเดี๋ยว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 อะไร กูยัง what กูไม่ได้ทำอะไรเลย ยิงกูเฉยเลยนะ กูจะทำ quest อย่ามายุ่ง
Yeah, this is it.
นี่ไงเร็วเข้า
Come on, V.
เร็ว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  เร็ว
Find me once Vic's done dusting.
โอเคเร็ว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 มึงวิ่งวิ่ง
I got what Dex is
เอือ ตายหาเฉยเลย อะไรกันครับเนี่ย กูยังไม่ได้ทันทำอะไรเลย มึงจะบั๊กก็บั๊กให้มันน้อยๆหน่อยดิ กูปาดหน้าแค่นี้คือกูโดนยิงเลยเหรอ แม่งยิงเฉยเลย อ้าว เดินทางให้ทั่วไนท์ซิตี้เพื่อค้นหาและปลด ล็อกคลังข้อมูลที่คุณสามารถใช้เพื่อการเดินทางอย่างรวดเร็ว fast travel โอ เค
Yeah, this is it. Come on, V.
ไปเว้ย
Find me once Vic's done dusting your circuits.
ตามมาหลัง ฉัน
I've got what Dex is cooked up.
จากที่วิกจัดการอะไรเรียบร้อยแล้ว ใน fast travel มันขึ้นเตือนแสดงว่าต้องมี fast travel แถวนี้ นี่แหละ
Get it together.
นี่มันอะไรเนี่ย เออ เอ้า บั๊กเยอะเนาะ ทำมันรีบๆอ่ะ นี่อะไรอ่ะ
Get away from me.
ไม่โหลดด้วย
Just one of those days.
ไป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 ทำ quest
Hey, V.
ไงวี
Dr. Vector will see you now.
เฮ้ยภาพไม่โหลด มอนิเตอ ร์
I'll sit tight over here.
ฉันจะนั่งอยู่รออยู่ นี่แหละ
Me and Misty got a little catching up to do.
เออ อะ
You look pleased.
'Cause I am. Always. Makes for easier living.
อะไรวะน่ะ
But
อยู่ๆก็วาร์ปมา อะไรอยู่เนี่ย
job line up.
มันเยอะเกินไปแล้วนะ บั๊กเนี่ย ตั้งแต่เปิดเร เหมือนว่าประมวลผลไม่ทันอะแรมแค่16เองไง แม้การติดตั้ง Cyberware จะเป็นเรื่องปกติไปแล้ว แต่กระบวนการติดตั้งก็ยังอันตรายและมีความเสี่ยงสูง Ripper Doc ก็คือผู้เชี่ยวชาญอาชีพ ที่ช่วยคุณได้ คุณสามารถพบ Ripper Doc ได้มากมายทั่วใน Night City นะครับ และพวกเขาก็มีตัวเลือกการอัปเกรดไซเบอร์ที่หลากหลาย โอเค งั้นกูไปอัพเลยแล้วกัน
Vicky, spry as ever, you old ripper.
วิกกี้ ว่องไวเหมือนเดิมเชียว
It's good to see you.
Good to see you too.
ดีใจที่ได้เจอเหมือนกัน บี
Oh, wow.
ไม่ได้เจอกันนาน เลย
What do I owe the pleasure today?
อ๋อ
Last
งานล่าสุด
Had to jack into a client's neurosocket.
ฉันจำเป็นต้องเชื่อมเข้าไปที่ระบบ
Think I might have gotten spiked.
Neural Socket ของลูกค้า
Experiencing migraines, nausea,
ปวดไมเกรนเหรอ คลื่นไส้หรือเปล่า มีการ แพ้แสงสว่างรุนแรงไหม
hypersensitivity to bright lights.
Whole kit and caboodle.
ก็ทั้งหมดที่ว่ามานั่นแหละ
All right, kid.
เอาละ
We'll sort you out in a flash.
ไอ้หนู เดี๋ยวเรารักษาให้ทันทีเลย
Besides that,
ว่าแต่เป็นไงบ้างล่ะ
how are things?
กูก็เพิ่งพูดไปเมื่อกี้
Need some new kit, but tools, not toys, Vic.
ต้องการชุด เครื่องมือใหม่ เอา เครื่องมือนะ
Time I bumped up my sights and got a grip.
ไม่ใช่ของเล่นนะวิก
Really?
<laughs> เอาจริงเหรอ
Now? Finally?
ตอนนี้เลยเหรอ
Vic, shit's getting real.
วิกเอาจริงนะ
Got a job from Dex Deshawn, hitting the major leagues.
ในงานจากเด็กซ์
Need tech that can perform.
วนมา เหมือนได้ขึ้นชกใน
The Dexter Deshawn?
เด็กซ์เหรอ เด็กสเตอร์ชอนเด็กซ์ชอน
Well, that is something. Let me guess.
มันธรรมดาแต่ขอเดานะ
Hasn't paid you yet.
มันยังไม่จ่าย มีอ่ะ กดไม่ได้ด้วย เอา อะไรวะนะ
Quit crying, Vic.
เลิกงอแงได้ แล้ว วิก
I'll bring you the eddies later, with interest.
ฉันจะเอาเงินมาให้ ทีหลังพร้อมดอกเบี้ยด้วย
You know I will.
Last time, you hear?
ครั้งสุดท้ายนะ ได้ยินใช่ไหม
Chair, please. Sit down,
นั่งก่อน
relax. Kiroshi Optics. Best I've got, and should be about right under the circumstances.
ราชโกชิ ดีที่สุด ฉันไม่เหมาะกับสถานการณ์นี้ อะไรวะคืออะไรวะ
Now jack in.
เชื่อมต่อเลยสิ เชื่อมต่อ โครชินั่นตัวท็อปเลยนะ อ้าว โทษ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  <laughs> ขอคิดนานหน่อย ก็ไม่ได้เก็บมือด้วยนะ
You peruse and choose while I scan.
แล้วดูตอนที
See what's going on inside.
่ฉันสแกนนะดูว่ามีอะไรบ้าง อวัยวะปลูกถ่ายไซเบอร์เนติก เป็นการแทนที่อวัยวะอินทรีย์ในร่างกายของคุณด้วยชิ้นส่วนของจักรกล อวัยวะเหล่านี้ช่วยมอบความสามารถเหนือมนุษย์สำหรับการใช้ในการต่อสู้และเอาตัวรอดจากสภาพแวดล้อมที่เป็นอันตราย ไม่ว่าเป็นสิ่งที่ทำกันทั่วไปในปี 2077 แต่การติดตั้งไซเบอร์แวร์ก็เป็นกระบวนการทางการแพทย์ที่แพร่หลายและบางครั้งก็อันตราย มีแค่ผู้เชี่ยวชาญที่รู้จักกันในชื่อ Ripper Doc เท่านั้น ที่ได้รับความไว้วางใจให้ติดไซเบอร์แวร์ ยังปลอดภัยดีนะที่กูติดมาแล้ว โอ้อัปเกรดนี่หว่า ถ้ากูทำอะไรอะ ไอเทมที่มีอยู่ เนี่ยเหรอ ติดเข้าไปแล้วไงต่อไซเบอร์แวร์ที่คุณได้จะสามารถการติดตั้งได้ขายได้ที่คลินิก โอเค แล้ว กลับ ใส่ไม่ได้ ใส่มือไปละ แล้วก็ ใส่อันนี้ไป อันนี้คืออะไรครับ เสริมประสิทธิภาพการมองเห็น อ๋อ มีอะไรอีกไหม อันนี้ต้องซื้อเหรอ เพิ่มความเสียหาย ไม่ผ่าน <laughs> ชื่อเสียง มีระบบชื่อเสียงด้วยเหรอครับ การซื้อขาย ซื้อไม่ได้เลย ซื้อไม่ได้เลย ทำไมปืนกูมีเพิ่มขึ้นมาวะเนี่ย ขายได้ไหมเนี่ย มีปืนเพิ่มมาตอนไหนวะ เนี่ย
Mark 1, like I said. Decent enough scanner.
MK1 อย่างที่ฉันบอก ดี พอที่ใช้เป็นสแกนเนอร์ได้
Displays data on your cornea. Cherry on the top's a built-in external lens disruptor.
ข้อมูลจะแสดงบนกระจกตาของนาย พร้อมเครื่อง รบกวนสัญญาณ
In layman's terms, any surveillance cam will capture your face as a blur.
ในมุมมองของคน ทั่วไปกล้อง วงจรปิดจะจับ ภาพใบหน้าได้เบลอแบบเบลอๆ
Just remember, your body will still show up as crystal clear.
แต่จำ เอาไว้ร่างกายของนายยังถูก จับภาพได้อย่างชัดเจน เบลอแค่หน้าให้
This should do the trick.
น่าจะใช้ต่อ สาย
Talks to Kiroshi Tech, too.
Ricochet ได้ด้วย โอ้อารมณ์เหมือน แบบ
I'm ready.
พัฒนาแฮกเก อร์
Carve away.
เอาเลย
Excellent. Let's do this.
เยี่ยม มาลุยกันเลย
Lay that major league arm of yours right here.
วางแขน เมเจอรีของนายลงที่นี่เลย ตอนนี้วิกเตอร์เป็นไงบ้าง
So,
แล้ว
what's new in the life of Victor Vector?
วิก เตอ ร์เป็นไงบ้าง เขาพูดตามตรงนะ
Yeah, if I'm being honest, not much.
ก็ไม่มีอะไรมากว่ะ
And that's fine with me.
แต่ฉันว่าฉันก็โอเคดี
I used to live in a world where all that mattered was who's who, what's what, and how's why.
ฉันเคยอยู่ใน โลกที่ไม่ จำเป็นต้องรู้ว่าใครเป็นใคร อะไรเป็น อะไร
And what happened?
แล้วไง เกิดอะไร ขึ้น
One day I just dropped it and
วันหนึ่งฉันก็แค่ทิ้งมันไปแล้วก็ไม่
never looked back.
หันกลับ ไปดูอีกเลย
I'll never be a legend in this town.
ฉันคงไม่มี วันได้เป็น
I've had sleepy nights ever since.
ตำนานของเมืองนี้แต่อย่างน้อยก็นอนหลับสบายแล้วนะ โอเค วางละ
Just like that. Thanks.
อย่างนั้นละขอบใจ
Now, a bit of anesthetic and I can start cutting.
ยา ชานิดหน่อย เดี๋ยวจะเริ่มผ่าแล้วนะ เฮ้ย แขนกูตอนแรก เป็นแขนปกติเหรอ
Feel anything?
โอ้ โอ้ อะไรเนี่ย
Play by play, though?
เอาซะละเอียดยิบเลย
Really, Doc?
เอาจริงเหรอ
Makes you sound like a dentist.
พูดเหมือนหมอฟันเลย
Always going on and on.
เอาแต่ ทำไปเรื่อย
Don't be mean now.
ๆ อย่าใจร้าย นะจำไว้นะฉันแก่
Remember, I'm old.
แล้ว
Got a shaky Gannic hand.
มือไม้เริ่มสั่น
Could slip.
อาจจะพลาดได้นะ มืออีกมือหนึ่งมึง เอาเฮีย มือคนนี่หว่า
Lights out for a minute, all right?
จะปิดไฟสักหน่อย ฮะ เฮ้ยทำอะไร โอ้ เอ้า เหมือนหมอฟัน เหมือนหมอฉีดยา เจ็บนิดนึงนะ เหมือนมดกัด มดพ่อมึงตัวเบลเลอร์ขนาดนี้เหรอ <laughs>
Okay, let's test this. See the magic in action. Linking you in.
พูดแล้ววะเนี่ย โอเค ซับมันขึ้นไม่ทัน
You might feel a little discomfort at first.
ตอนแรกมันจะรู้สึก ไม่สบาย ตัวนิดหน่อย
Blurred vision, low contrast, glitches.
การมองเห็นจะเบลอ ความชัดจะต่ำ
Well, how's it look?
เป็นไงบ้าง รู้สึกโอเคไหม
Feel all right to you?
ดีกว่าเดิมไหม แค่นั้นเหรอ
Seen more dramatic improvements before.
ไม่เคยเห็นภาพการปรับปรุงที่น่าทึ่งขนาดนี้มาก่อนเลย เฮ้ย
Patience, kid.
อดทนไว้
Give it a minute.
ขอเวลาอีกนิดหนึ่ง ได้เวลาสแกนเนอร์แล้ว การสแกนคนอื่นด้วยสายตาไซเบอร์แวร์ช่วยให้คุณหาข้อมูลที่เป็นประโยชน์ได้อย่างเช่นศัตรูที่แข็งแกร่งขนาดไหน มีใครอยู่ในทีมของศัตรูนั้นบ้าง หรือประเภทอาวุธที่ศัตรูใช้ ในฐานะ Netrunner ประสบการณ์สูง คุณสามารถมองเห็นรายการแฮ็กด่วนที่สุดของคุณสามารถใช้กับศัตรูของคุณได้
Time for the scanner.
สแกนสิ เวกเตอร์
It might take you a few seconds to adjust.
ต้องใช้เวลาสัก 2-3 นาทีเพื่อปรับ ตัว แต่
First time's rarely the charm, <laughs> with anything, really.
ครั้งแรกก็ ถือว่าใช้ได้จริงๆ สแกนเนอร์ควร
Scanner should eventually sync with your thought processes,
จะ sync กับระบบกระบวนการการคิดและการอ่านใจของนายได้
read your intentions. I also injected NCPD file search.
ฉันอาจจะติดตั้งการ ค้นหาข้อมูลของ NPCD ให้ ด้วย
Run into any ne'er-do-wells?
ถ้าเจอใค
<laughs> You know exactly what they ne'er did well.
รมีคดีติดตัว นายก็จะรู้ ฐานข้อมูล โอเค ไม่ต้องอ่านหรอก
<laughs> It ought to work like a charm.
โอ้ ไม่เจ็บหรอวะน่ะ
Now draw your weapon.
ชักปืนออกมา
You should see your ammo count in a brand new sight.
นายจะเห็น จำนวนลูกกระสุน เฮ้ย ยิงเหรอ ไหน แล้วไปเรา เอาเหี้ยกูจะ
Shit, Victor, not bad.
กดแล้วไวรัส
I don't know what to say.
ไม่เลวนี่ ฉันไม่รู้จะพูดยังไงดีเลยวะ
Say you'll take this and remember the dosage.
เอานี่ไป แล้วจำปริมาณการใช้ด้วย
2 whiffs now and another 2 in an hour.
สูตร 2 ครั้งตอนนี้และอีก2 ครั้ง นี่มันอะไร
What am I looking at?
A mild stim
ยา กระตุ้นอ่อนช่วยกระตุ้น
should boost neurotransmission in the short term and muffle some of the side effects while the implant takes.
การส่ง กระแสประสาทใน ระยะสั้น และ ช่วยป้องกัน ผลข้างเคียงขณะที่ปลูกถ่ายได้ โอเค กูไม่ได้กดไวรัสเลย กูอยากกด
Thanks again, Vic.
ขอบคุณอีกครั้งนะวิก
You're the best.
สุดยอดเลย
I owe you.
ฉันติดหนี้นายละ โอเคไปลุยเลย
Go on, kid.
แสดงให้เห็นพวกมันเห็นว่านายไปทำอะไรมา
Show 'em what you're made of. And once you hit the big leagues,
และตอนนี้
forget where you came from.
แกดังติดลีกใหญ่ละ มึงแลชอบดูบอลนะ
Guard
Who's winning?
ใครกำลังจะชนะล่ะ
Hernandez. You know, in the old days, that cripple Malone would have been flat on the boards.
เฮอร์นัน เดส รู้ อะไรไหมว่าก่อนหน้านี้ ไอโรเน่ขาเป๋เนี่ย
Now every last fighter's got extra skull lining.
ตอนนี้นักมวยทุกคน ต้องไปเชื่อมกะโหลกไว้ละ
Absorbs 75% of every blow.
ที่ดูดซับแรงกระแทก หมัดได้ 75% อ๋อ เคยเป็นนักมวยเหรอ
Miss it, don't you?
คิดถึงอะดิ
Ah.
ฉันจ่ายมาทั้งหมด มันบั๊กอะไรวะเนี่ย ช่างแม่ง ไม่คุยละ บั๊กอะไรนักหนา นะรูป โอ้ แมว มีแมวด้วย รูปไงวะ โอ้โหแม่งหน้าโคตรดุเลยสัตว์ เดี๋ยวผมมาต่อกันใน part หน้านะสำหรับวันนี้ก็เอาประมาณนี้พอหอมปากหอมคอ ลองดู Ray Tracing ด้วย มันก็สวยดีนะ ไม่เก๋ไม่เก๋ ถือว่าดีภาพสวยเลยแหละ สุดยอด โอเคครับ เดี๋ยวมาต่อกันใน part หน้านะ เดี๋ยวลงภายในวันนี้เลยแหละ เดี๋ยวรีบๆทำนะฮะ ผมรีบๆเล่น เดี๋ยวตอนนี้ออกไปทำธุระก่อน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe นะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย และสวัสดีครับ เจอกันใหม่ part หน้านะ ผมเปิดโหมดนูดแล้วนะ ไม่ต้องห่วง ไม่มีใครเห็นนมอีกแล้ว นะ ไม่มีใครเห็นหนงน้องใครอีกแล้ว
Try that again, hmm? Go on.
ไม่มีใครเห็นหนงน้องใครทั้งนั้นตอนนี้ ทุกอย่างจะถูกเซ็นเซอร์ ไม่รู้เซ็นเซอร์เป็นไง เดี๋ยวรอดูกัน